สวัสดีครับ พบกับพี่แขกอีกแล้วนะครับ กับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ เพื่อนนะครับที่ออกป่าด้วยกันกับผมครับสอบถามว่า เฮ้ย กูนี่ไม่เคยเห็นแปรงสีฟันเลยมึงแปรงฟันด้วยหรือเปล่าวะมึงแปรงฟันยังไงวะผมบอกเลยนะครับว่า ผมมีเฉพาะ ยาสีฟันนะครับ แต่ว่าไม่มีแปรง แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่า แปรงยังไง
มีเยอะเหรอ มีเยอะไหม
เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ผมจะหาอุปกรณ์อะไรมาแปรงฟันครับ แต่ตอนเนี้ย ไปจะไปหาอุปกรณ์กัน เดี๋ยวตอนนี้ครับเดินไปหาอุปกรณ์ก่อนครับ ที่จะมาใช้ในการทำแปรงสีฟัน ธรรมดาฮะอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นขี้ งัวนะครับ ขี้ควายนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับในพื้นที่การฝึกก็จะมีขี้ฮะ อันนี้ก็ต้องคอยหลบหลีกตัวเองนะครับ เจอแล้วครับ อุปกรณ์ที่จะมาทำแปรง อย่างนี้เขาเรียกว่าต้นข่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะแปลงยังไงภาพอาจจะสั่นหน่อยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเพราะว่าคือถือคนเดียวฮะ เดี๋ยวก็ต้องหากิ่งสวยๆหน่อย <coughs> โอเคครับเอากิ่งนี้แหละ เอาว่าเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะตัดกิ่งนี้ครับ แต่ตอนนี้คือผมมือเดียวไม่ถนัด เดี๋ยวขออนุญาตตัดกิ่ง ข่อยแป๊บหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ก็ได้มาแล้ว เป็นกิ่งข่อยลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูและพาไปทำครับว่า มันจะเป็นแปรงสีฟันได้อย่างไร เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้แปรงสีฟันและที่ทุบเมื่อกี้นี้ เดี๋ยววิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่าใช้ยังไง ไปดูกัน ก็ทำคล้ายๆกับแปรงสีฟันนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้เอาแปรงสีฟันมาครับ ก็คือ ใช้ พื้นที่ที่มีของก็คือตัวนี้เป็นกิ่งข่อยนะฮะก็ใส่ยาสีฟันไป สักเล็กน้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้น้ำช่วยให้มันหล่อลื่นหน่อย แล้วก็ลุย ก็ดีครับมันมีใบครับก็ใช้ใบขัดฟันไปด้วยเลย เรียบร้อย เป็นไงฮะ สะอาดเรียบร้อยก็สำหรับ ในการแปรงฟัน SURVIVOR ครับในลักษณะนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ